สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนดอกไม้แบบต่อเนื่องนะครับ แต่นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ในจังหวัดอุดรนะครับ อำเภอเขตอำเภอหนองแสงต่ออำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ เราขับรถมาผ่านมาเจอโดยบังเอิญนะครับ นี่จริงๆแล้วแวกนี้เป็นป่าอ้อยป่ามันนะครับ แล้วก็ทางเจ้าของพื้นที่เนี่ย ก็เอาพื้นที่มาเป็นพื้นที่ปลูกดอกไม้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างจุดเด่นให้ตัวเอง แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ
พ่อแม่ทำอะไรอยู่
พอสมควรเลยนะครับ ดอกไม้นะครับกำลังเตรียมแปลงอีกเยอะนะครับ วันนี้เขาก็เริ่มข้างหน้าก่อนนะครับ นู่นคนงานถ้าปลูกขึ้นเต็มนี่ ตรงนี้จะเป็นที่เนินนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นตะวันตกจะมีภูเขานะครับ วิวดีมากนะครับ ตอนนี้เวลา9โมงเกือบ10โมงนะครับ ที่ผมถ่ายนะครับ นี่นะครับ สวนดอกไม้ อีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครมาอำเภอเมืองอุดรก็ลอง search ดูนะครับ สวนดอกไม้ไร่บุญประภานะครับ สวนดอกไม้ไร่บุญประภา นี่นะครับ
บ่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขาไปถ่ายรูปต้อง
แม่นครับ มันก็ต้องเข้า แต่ว่าต้องนี่ อันนี้เพิ่นมีช่องให้พอนิดนึง ก็ต้องเจ้าของสวนต้องคิดเพื่อไปเอาเองล่ะบ่รู้ล่ะ แต่ว่าเขาเข้าไปแน่นอนครับ
อันชมดอกไม้บ่เข้าสวนบ่มีไผเข้าเลย เขาบ่ได้เข้าตั้งแต่
ออกนี่ได้ปะเนี่ย
ได้ครับ
ออกไปทาง
ครับได้
ตรงไปเลยนี่นะครับ
เดี๋ยวออกทางนี้ก็ได้ ไร่บุญประภา
เออ ไร่บุญประภา จักไร่ครับพี่ทั้งเบิดนี่
ที่มันแค่200กว่าไร่
โอ้ บ่ เฉพาะเฮาปลูกดอกไม้นี่
16 ไร่ 16 ไร่เลย
16 ไร่
16 ไร่บ่
ทั้งเบิด200 ไร่ เจ๊กทางไหนเนาะ เจ๊กอุดร
อุดร
ด้วยเนาะ
โอ้ เขาเจ้า
เพิ่นเฮ็ดจังได๋
นี่แหละของพี่เพิ่นนี่แหละ
ไร่ละ 3,000 ไร่ 3,000 ต่อปี
เพิ่นก็มาเบิ่งผลงาน 16 ไร่ ปีใหม่บานพวกนี้ ดอก โอ้ แม่นครับ ที่จริงนั่นละ แบ่งๆ กันเฮ็ด มันจะได้ช่วยๆ กัน
แต่ก่อนเพิ่นปลูกหยังนี่
เช่าปลูกมันปลูกอ้อยปลูกหอมนี่
โอ้ เขาเจ้าให้เขาเช่าตลอด เจ้าของคือได้มาพ้อเลย เขาเช่าให้เช่าพอดี โอ้ เขาเจ้า
ไปเฮ็ดบ้านได้ ก็เลยเสนอมาเฮ็ดที่นี่
เอาผลงานมาเสนอเพิ่น โอ้ ดีดีงาม
ป้ายหมดยังมีแต่เพิ่นเฮ็ดมาให้